ยินจูไม่เป็นไรแล้ว อีกไม่นานนางก็จะฟื้น ไปคุณ เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง หัวหน้าเผ่า ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ขอบคุณมากเลยนะไปคุณ ข้าชื่นชมความช่วยเหลือของเจ้าจริงๆ
ทำไมเจ้าถึงได้ปิดบังความจริงกับพวกเราด้วยล่ะ
งั้นพวกเจ้าก็รู้หมดแล้วนะสิ ไปคุณ เจ้าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ก็ประมาณ1 เดือน ดูเหมือนว่าข้าจะไม่อาจเห็นลูกๆของเจ้า ลืมตามาดูโลกนี้แล้วล่ะนะ ไปคุณ อย่ายอมแพ้ง่ายๆสิ เรายังมีเวลาเหลืออีกตั้ง1 เดือน เราจะหาทางช่วยเจ้าให้ได้แน่นอน ใช่แล้ว ไปคุณ บางทียินจูอาจจะคิดวิธีมาช่วยเจ้าได้เมื่อนางฟื้นขึ้นมาก็ได้นะ จริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับข้าก็ได้นะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ข้าก็เตรียมใจไว้แล้ว ข้าเพียงแค่อยากให้เจ้าช่วยข้าหนึ่งเรื่อง คืออะไรเหรอ บอกมาเลยเถอะนะ เราจะทำมันให้อย่างแน่นอน อย่าบอกยินจูเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าหากว่าข้าตายภายใน1 เดือนจริงๆ แค่บอกนางว่าข้าออกไปท่องเที่ยวและเรียนรู้ทักษะ
เจ้านี่มันโง่จริงๆ โอกาสดีเพียงนี้เจ้ายังจะปล่อยให้หลุดมือไปได้นะ ทำไมไม่รีบให้ยินจูตอบแทนบุญคุณเจ้าอีกล่ะ
ไปคุณ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับเจ้านะ ยินจูควรได้รู้ว่าเจ้าทำอะไรเพื่อนาง ถ้าหากว่ายินจูรู้เรื่องนี้ ข้าคงรู้สึกผิดมากแน่ๆ ไม่จำเป็นต้องทำให้นางเสียใจกับคนที่กำลังจะตายหรอกนะ ยิ่งไปกว่านั้น ยินจูอ่อนแอเกินกว่าจะรับมือกับความเครียดทางอารมณ์ได้ในตอนนี้ เราควรปิดเรื่องนี้ไว้นะ แต่ว่าการที่พวกเจ้าดูแลยินจูดีๆ คือสิ่งตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับข้าแล้ว เอาละข้าจะฝากยินจูไว้กับพวกเจ้าให้เป็นคนจัดการ ข้าต้องไปพักผ่อนแล้ว ยินจู ข้าหวังว่าเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเมื่อก่อน แม้ว่าจะไม่มีข้าแล้วก็ตาม
เราควรไปดูยินจูก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองหลับไปนานมากเลย
ยินจู ตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้างยินจู ยินจู เจ้ายังรู้สึกไม่สบายตรงไหน หรือว่ารู้สึกหนาวอยู่ไหม
ข้าสบายดี ไม่ได้รู้สึกหนาว ไม่มีอะไรผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า พวกเจ้าทั้งคู่ดูตกใจมากเลยนะ พอได้แล้ว เจ้าทั้งสองคนถอยไปเลยนะ ขอข้าดูนางก่อน ตอนนี้ยินจูไม่เป็นไรแล้ว เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับข้าอย่างนั้นเหรอ จะว่าไปแล้วข้าจำได้ว่าข้าได้กินยาอยู่ที่บ้านก่อนหน้านี้นี่นา
ยินจู หลังจากที่เจ้าดื่มยาที่ป่ายคุณนำมาให้ เจ้าก็หมดสติไป และหลังจากนั้นเรา
เสี่ยวโน่
หลังจากนั้นเจ้าก็ ยินจู
เถิงเสี่ยว มากับข้าเถอะนะ ยินจูก็ให้เสี่ยวโน่เป็นคนดูแลเถอะ
ท่านต้องการพูดอะไรกับข้าหรือ
เถิงเสี่ยว เผ่าคิวจะต้องโจมตีเราในเร็วๆนี้แน่ เจ้าคือนักรบอันดับหนึ่งของเผ่าเรา และข้ามีงานสำคัญที่ต้องมอบหมายให้เจ้า